อือหือ ได้เวลามาแต่ง ครับ ใครอยากดูเหมือนเดิมนะครับ เพราะตอนนี้เราผมมาแค่รีวิว อืม นี่มันก็จะเป็นแบบนี้โอเค ส่วนตอนนั้นเหรออืม โอเคใส่แว่นนี้ ตามปกติแล้วกัน อืมจะมาตรงนี้แหละ ไปแข่งสวรรค์มันต้องสีเหลืองแล้วป้าอืม นี่สวรรค์ สวรรค์ไม่ต้อง ต้องเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันใหม่อีก เวอร์ชันเก่าค่อยยากอยู่นะ โอ้โห อืมอืม ผู้หญิงไหมเพื่อน สี สีเหลืองแหละอืม เปลี่ยนเลย ส่วนเอาร่างนี้ก็ เห็นเห็นกันอยู่นะว่า อันเดิมแน่นอน จะต้องหาให้เจอแป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้ปะวะ อืม อะไรแล้ววะ นี่ไงนี่ไง แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อีกอันนึงก็ ปึ๊บโอเคปึ๊บโอเค เปลี่ยนท่าโพสหน่อย ที่ ไปดูซีรีส์กันเลยดีกว่าดีรอเดี๋ยวไปฉันถึงจุดร่างนี้ได้ละ ฮะน่าแปลกจริงๆเลยปกติรอยจะอยู่ร่างนี้เฉพาะช่วงที่มันมีเวลาอันตรายมากนี่นะ อาจจะเกิดจากมีอันตรายอยู่ใกล้นายก็ได้ ฮะอันตรายกัน ทำไมฉันถึงมาอยู่นี่ได้ นะ ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่อย่างไรฉันก็เทพธิดาเหมือนกันนะ แต่นายก็เป็นขั้นสูงกว่าแต่ แต่ฉันก็โดนรับมอบหมายจากเทพเจ้าซึ่งฉันไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ที่จริงเทพเจ้า ไม่ต้องห่วงห่วงหรอกนะอ่านี่ นี่อยากรู้อ่ะ ใครอ่ะ อ่านี่อ่า เทพเจ้ารองลงมาจากพระเจ้านะ อ๋อฮะ ฉันคิดว่ามึงหยุดเดี๋ยวนี้ขอโทษด้วยนะฉันไม่สามารถรู้ได้ เอาหน้าเอาหน้า อืมคัสอืมอืม อืมนี่ยัง ดีเจ เจ หรือไล เดี๋ยวไลไล ไลอะกำลัง แบบ อืมต่อสู้กับดีเจดีเจทั้งผู้หญิง คือแฟนดี เจแหละอืม เป็นคู่หูอ่ะผู้หญิงคนเลย แต่ ดีเจก็กลับใจไปแล้วเพราะว่า เข้าร่างนี้แล้วไง แต่ดีเจอย่างนั้นยังไม่ถอดใจนะ อืมยังสิ่งนั้นที่เรียกพบ รอย รอยตื่นสิรอย ฮึ ไปแล้ว อ่ะไปได้เลย รอยรอยตื่น รอยตื่นแล้วโอเคตื่นแล้วใช่ไหม โอเค โอเค อืม คนหนึ่งทานข้าวอยู่ด้านนอกนะ อืมอืมโอเค จะไปได้ไหมล่ะเพราะตอนนี้เออยังว่าง ต้องการพักนอนละฉันก็ไปกัน ไปกันด้วย แล้วมากินในบนดาดฟ้าปะเนี่ย อืมคอยอืม อืม โอเคตัวแค่นี้พอ อืมเออเดี๋ยวอืม น่าตกจังวะ ไม่แปลกอะนะเพิ่งเจอกันบนสวรรค์ ก็จริงกันนะ รอยนะ อืมเขินไม่ไหวแล้ว อืม ไปเชิญได้เลยนะเพราะทุกคนอยู่ที่นั่นเลยโอเคไม่ต้องหรอกนะเพราะเรามาหา นี่ทุกคนแล้วใช่ไหมเนี่ย อืม ว่าขาดไปบางคนนั่นแหละ อืม ขาดไปสามคนนะ อีกสองคนอ่ะอืม คนหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้คนหนึ่งนอนอยู่บ้านอะไรคนหนึ่ง อืมไปปราบมังกร ทำไมเสียงวะ อืมจะมาเลื่อน ทุกคนพูดว่าชีส ชีสอะไรล่ะพูดว่า แดกให้อร่อยเลยพูดว่าอีสเตอร์ ทุย epic epic โอเคเก็บภาพ ไว้ใจไม่ได้เท่าไหร่อีนี่ อีนางนี่ไว้ใจไม่ได้เท่าไหร่ไปเธอไปฉลองปาร์ตี้กันเนี่ยเธอจะไปด้วยไหมเนี่ยอ๋อฉันต้องไปทำอะไรก่อนนะไม่นานหรอกโอเครีบรีบมาแล้วกันโง่ซะจริงๆเลย อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะฮะใครสวรรค์มอบหมายงานแล้วเธอไม่เธอหนีรอดจากสวรรค์ไม่ได้หรอก ตามกฎบัญชาของสวรรค์ ผู้ร้ายไม่สามารถหนีรอดได้ มันก็จริงแต่ฉันขอไปก่อนแล้วนะฮะเดี๋ยว ว่าแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ถ้าจะให้ช่วยบอกพวกเราได้เลยนะ ได้ งั้น ไปกัน เดี๋ยวมันจะเร็วกันไปไม่ไปไม่ปาเตียนกันละ ฮ่ายก็จริง ฉันขอ ไปคุยกับ ท่านผู้นั้นก่อนเดี๋ยวนะท่านผู้นั้นมีสิทธิ์สูงสุดในสวรรค์เลยนี่ ใช่เพราะฉันฉันมีสิทธิ์รองจากสวรรค์ฮะอะไรนะ หืม หืมอะไรนะ ไม่อยากจะรู้ เฮ้ย เดี๋ยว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 อะไรไอ้เจ ไอ้นี่ ใหญ่เกินเพื่อนรองอำอำนาจสูงสุดรองจากสวรรค์ ใช่ อ๋อรองจากการนักฆ่าใช่ไหมไม่ รองจากพระเจ้าที่สร้างสวรรค์เลย อะไรนะ ไม่จริงใช่ไหม จริงเรื่องจริง เออ คือ ทุกคนเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งทันไหม น่าจะทันอยู่นะเพราะว่ามันเขาสรุปไปเรื่องแป๊บเดียวเอง โอเคหนึ่งเก้าหนึ่ง